สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้อง เราก็กลับมาฮอดบ้านหลังจากที่ไปเอาผักจากบ้านบ่าวเอื้อมาพี่น้อง
จ้าพี่น้องสบายดีอีกรอบจ้า ไปเอาผักอันตัวนี้นะอามาแต่เมื่อวานพี่น้องยังไม่ได้เฮ็ด มันก็เอาเข้าตู้เย็นไว้แล้วมันก็เหี่ยวเหี่ยวแน่ละนะ
เราใส่ฝุ่นเหมือนขึ้นมาแล้ว
อันนี้ของมื้อวานนี่พี่น้อง
กับปุ่นขี้หมูขี้ม้านี่แหละ
เราก็สิลวกกินกับ
ดูเนาะเนาะเราดู
เราก็สิลวกกินกับน้ำพริกพี่น้อง
กับน้ำพริกบะกอกนะจ๊ะ ส่วนอันนี้โอ้ย
เสียดายบ่มีปลาทูเนาะ น้ำพริกปลาทู
เราเฮ็ดเป็นกำมาแล้วเลย
มื้อวานนี้บ่ได้ซื้อปลาทูในรถพ่วง
เออ
เพราะว่าคู่มือเนี่ยพักมันลายขนาดเฮ็ดกำน้อยแล้วก็
อันนี้นะกำละสิบบาทไหน เราเห็ดมานะกำละสิบบาทนี่นั่น นะเอาลวกซะนี่พอมา
อืม
อ่าแล้วเราต้องบี้ออกบ่ เสียดาย
สิบีอิหยังก็ล้างโลดแหล้วมันอือ
อ่อน
นะตัดใหม่ๆ
ตัดเขียนเขียนมันเที่ยงกันแล้วกันนะ
กระมังมาให้หนูก่อน ล้างหม้อน้ำแล้วกัน เช้านี้เราจะเสนอเมนูลวกผัก กินแซ่บๆพี่น้องไม่ต้องไม่ต้องเอาออกอีกนะคะเสียดาย ไหนนางว่ามันอยากเป็นพีอ่ะ มันเป็นยังดอกห้าสีล่วงอยู่ ห้าสีล่วงอยู่ สำหนึ่งสำหนึ่ง ถามนางดูนางอำมาลาน่ะนางไปบ่
ยังสิบ่ไปเว้าแล้วเมื่อวาน
หัว ตอนนี้จะข้าวไป นี่
นางตื่นแล้วบ่
เรา บ่ทันตื่น
อือ มันตื่นสายแท้แท้
ห่วยสาวเนาะ
ตื่นสายตายแท้แท้
โทรไปปลุกมันก็เสียวก็ได้ สาวยังมาตื่นสวยตายค่ะ
จักเปิดเน็ตจักบ่
แต่โทษถามเบิ่ง เรามากินลวกผักแซ่บๆกันจ้ะพี่น้องจ้ะ จะทำตามชั่ว อืม สิหวานจุ๊ย
เพิ่นก็ปลูกมา เพิ่นปลูกแล้วบัดนี้มันก็มาถูกฤดูหน้าหนาวเดะพี่น้อง มันมาถูกช่วงอากาศเย็นนำ ผักเพิ่นมันก็เลยแบบงามขึ้นเลยจั่งซี้ มันก็เลยอวบ มันก็เลยแบบเต็มที่ เห็นบ่ เอ่อ ผักทางแบบทาง ทางหน้า ทางแบบว่าทางหนาวหนาวที่เขาปลูกหั้นงามงาม ทางเขตปากช่องทางเลยพู้น
เสียดาย
ทางสาละวันขึ้นไปพี่น้อง
แก่ก็ไม่ได้ว่าแก่แล้วนี่พี่น้องเอาเบิด
เขาปลูกหยังก็เป็นทางนั้นน่ะ
ผักบ้านเจ้าน่ะแพงกำ กำละสิบพันนั่น จักต้นบุสามต้น ต้นก็บ่ได้ง่ายนะนี่ แก่ๆอีกมาเลือกออกได้ครึ่งหนึ่ง เพราะว่ามันจะลายมือเนาะเพื่อมันจะได้ขาย กะนั่นแหละ ปักมัน
มันบ่ได้แก่เด้อพี่น้อง
อืม
มันอ่อน
หวานหวานอีหำ
มันอ่อน มันกรอบ ผักมันกรอบ
อืม
มันกรอบแล้วบัดนี้
หวานหวาน
เวลา อันนี้ลวก ลวกสิบ่เท่านึ่ง ถ้านึ่งแล้วมันสิหวานกว่า
โอ้ยลวกแนวนี้นะลวกเอา น้ำเดือดๆก็ลวก ไว้ไหวกันแก่ ว่ากันนะ
มันก็สิย่างส้มพี่น้อง กับอั่วที่เราซื้อจากรถพ่วงเมื่อวาน พวกเจ้าเบิ่งต้นหนึ่งนะพู้น เบิ่งความอวบมัน มีแต่ต้นอวบๆ มีแต่ต้นน่ากินทั้งนั้นเลย
ไม่ไก่กิน
วันนี้เราก็จะไปล้านลากันอีกพี่น้อง กับแม่เสี่ยวมาลา
ละลายแหละ
บ่ได้ไปล้านลาอิหยังนะ ไปเข้าวัดพังธรรมแม่เสี่ยวบอกว่า ไปเข้าวัดพังธรรมแหน่
อย่ามาคืน
<laughs>
อย่ามาคือภาวะฟังธรรม มันไม่ใช่แนวของเธอ เดือดแห้งๆเร็วๆ
เดี๋ยวสิโทรปลุกเพิ่นพี่น้องว่าเพิ่นตื่นหรือยัง
ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ก่อน
คือ อืม ทำไม กระทะเรามันน้อยไป
โอ้ยหมอลวกก็ได้ น่าสิใส่พี่หมอเป็นหูพี่
นี่บัดนี้มันก็โยกลง โอ้ย เดี๋ยวมันก็อ่อนตัว
ฮัลโหลผู้สาว
ยังบ่ตื่นอยู่ผู้สาวนะ
ผู้สาวตื่นยัง
ยัง
โอ้
ฟ้ายังบ่ทันตื่นอยู่สิไปบ่ไป สมาบ่ทันตื่นมันแปดโมงแล้วไดผู้สาวเอ๋ย
เดี๋ยวภาพมันอะ
โอเคโอเคตื่นตื่นไปอาบน้ำอาบในนะ มากินลวกผักนี่
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วเอาผ้ามาลวก
ฮะ ไปมาแล้วไปเอามาแล้วก็ท่าเจ้าอยู่นี่ลวกผักนี่ สิแต่งตัวท่าอยู่นี่
มีสัญญาณตอบรับ
พุ่นน่ะ
เป็นไม่ยากมันยังจะมาตื่นสวยตะ
เป็นแม่ย่าแม่ยิงหยังสมาตื่นสวยแต่แท้
โอ้เธอมันยาวโพดเฮ้ย
เคเคฟ้าวมาเด้อแม่เสี่ยวอาบน้ำอาบในนั่นมากินข้าวพี่ก็ได้ โลได้ยินบ่
เออวาง ไก่อันเธอเลย
โอ้สิสุก
เดี๋ยวรอตอนเสร็จค่ะเดี๋ยวมันก็สุกค่ะ
จังว่า
เอามากระทะหน่อยจะได้ อืม อ่อนหรือยัง อ่อนแล้วเราก็จะมาพักน้ำเย็นนะคะ เอามาพักน้ำเย็นไว้ได้ละมั้ง พอละมั้งเนาะ อืม อืมน่าจะหวาน หวานหวาน หวานหวานอันนี้อีกสักนิดนึง โอ้ยนี่อ่อนเปื่อยแล้ว เปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว ซักผ้ารอค่ะ น่าจะหวานจังเลยโอ้ยสร้างไม่หวานเลยเนาะ อ่อนอุยตัวอุยตัวเลย
อืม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 
นั่นแหละเมนูเช้านี้
อืมอืมเอาให้เบิ่งฮอดอันนั้นกระดูกกระเดี่ยวมัน
แล้วก็จะมาตำแจ่วแล้วก็ปิ้งฮอดส้มน้ำพี่น้อง
ส่วนอันนี้ก็
ฮอดส้ม สมหมูบ่สมสีนบ่
ส้มเนื้อหรือส้มหมู
เนื้อ
แม่ของแม่จีน่าเอาส่งมา
เนื้อเนื้อ
เพิ่นลืมเอามื้อมั้ง เพิ่นเอามาให้กินนั่นล่ะ
มาให้กินนั่นแหละ
แล้วก็จะตำแจ่วมักเล่น ตำน้ำพริกมักเล่นพี่น้อง
นี่ใส่หน่อยดิโอ้ยใส่ประกอบ
อืมพี่น้องเอ้ย พี่น้องว่าน่ากินบ่ ฉ่ำๆ ฉ่ำมาก ดู ฉ่ำๆหวานๆ ใครอยากกินแหน่ข้อยสิข้อยสิ ข้อยสิแบ่งให้ อืม
ทีนี้คันเรากินแล้วบอกเราไปใช้ได้
เอานั่งข้างนอกหั้นเด้
เดี๋ยวรอก่อน งาเมนูอาหารเช้าวันนี้พร้อมเสิร์ฟจ้าลวกผัก จำแจ่วพี่น้องแล้วก็ปิ้งห่อส้มมามามากินข้าวน้ำกัน มามามาพี่น้องกินข้าวน้ำกันจ้าลวกผักหวานหวาน ลวกผักหวานหวานบ่าวเอื้อ พอละละอำมาลา มาบอกนะ จงผักอะไรนะจะมากินข้าวบ่ ยังเอออาอยู่ เนี่ยพี่น้องโอ้ยโคตรว่างามครับ เอาไปคันปลูกยังไง
โบ ปลูกผัก
หมอข้าวโพดเนาะ แบบมันขึ้นแล้วก็ไปเผางัว
เออ
ต่อเนี่ยมันไปไม่ได้ป่ะ
หืม
รวด
เอาอะไร
ไปไป
มันเลยเฮ็ดถูกป่ะ
ตอนนี้มันไปท่านกวาดล็อกแบบ มันขึ้นแล้ว หวานหวานพี่น้อง ง่ายเลย
ปลูกที่สวนในบ้านเรา
อืม อืม
ไปซื้อหมูไป
เดี๋ยวแบ่งลงไปให้เจี๊ยบน้ำพี่น้อง สองสามมัดสี่มัด กินก็กินบ่ไหว
เราเรื่องขายเนี่ย
กับข้าวเหลือตัวข้าว เราก็ซื้อซื้อให้ หวานไม่หมู อ่อนยอด อ้วน ต่ำเลย ต่อ
โอ้พักคมพันปากเลย
จะไปหายายเช้า เอาไปซอง เป็นแบบ น้องนี่เลย แต่มันต้องปอกเปลือกอีกนะเห็นว่าก็ได้
ก็ปลูกง่ายหรอ
โอ้โหมันเป็นหน้าเลยแหละ นะ
โมงเหรอ เราอย่างหมูนั่ง
โอ้ผม ทุกคนว่ะ อย่างว่า แบบตัวๆอ่ะ มันหอย มันบดดาว ดี ขึ้นมัน อืม นั่นแหละ แหลกมาอีก แหลกมาไม่แล้ว ซอยพัฒนา ข้าวเช้าแล้วก็แต่งตัวท่าอำมาลาพี่น้องมาลาไปบ้านโพนมานี่ ไปพระโพนเขาแล้วก็ซื้อเอาพักลงไปให้ เคยเท่าก่อนนะคะ ไปติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันนะพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังใจให้เจสี ครอบครัวจ้ะ